เบิ่งฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับผมพี่น้อง นะครับ ท้องฟ้าสวยงามเลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีทักทายกันนะครับผมวัน เสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับผมเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม สวัสดีทักทายกันตอนยามมื้อแลงนะครับ วันนี้ก็ สิพาพี่พาน้องนะครับผมมา เบิ่งบรรยากาศนะครับผมรอบๆบ้าน ตอนช่วงยามมื้อแลงนะครับผม นี่ครับ หญ้าก็ รกแหน่จักหน่อยนะครับผมช่วงหน้าฝนนะครับ เนี่ย พาพี่พาน้องเรามา อ่าฟังเสียงเขียดร้องนะครับผมยามมื้อแลงนะครับ ปีนี้ น้ำก็ หลายจักหน่อยนะครับผมปีนี้บ่ได้สูบน้ำใส่ข้าวนะครับ แต่ว่าก็หญ้าก็หลายนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ต้นสโหนนะครับแล้วก็จะมีหญ้าอั่น สีแดงแดงแหน่หน่อยครับอยู่กลางๆนะครับ แล้วก็ ที่เห็นอยู่ อ่า ข้างสระนี่ก็คือ ต้นมะกอกนะครับผม ต้นมะกอกที่ ใส่ตำบักหุ่งนะครับ นี่ครับ หมากก็จะ ค่อนข้างรกนะปีนี้พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ มะกอกครับผม ก็จะ พอดีนะครับผมตอนช่วงเกี่ยวข้าวก็จะสุกพอดีนะครับใส่ตำบักหุ่งนะครับผม ช่วงหน้าฝนนี่ก็บ่ต้องห่วงครับผม ย่างไปไสก็มีแต่หญ้านะครับหญ้ามัน ใหญ่เร็วนะครับผมมันถูกฝนนะครับ มันยาวเร็วนะครับ ก็อยู่แถวแถว บ้านผมก็จะบ่ใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับผมก็ใช้วิธีการตัดเอานะครับ นี่ครับพามาชมบรรยากาศ ทุ่งนานะครับผมตอนยามมื้อแลงนะครับ ก็จะพาพี่พาน้องเรานะครับผมมาเบิ่ง พระอาทิตย์ตกนะครับผมมันก็สิ บ่ทันแล้วนะครับมื้อนี้ นี่ครับ พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้นะครับผมแต่ว่ายามมื้อเช้าเนี่ย ยามมื้อเช้าเนี่ย ตื่นขึ้นมาเราก็จะเห็น พระอาทิตย์มันขึ้นฝั่งทางปลายนานะครับฝั่งทางนี้ ปีนี้น้ำหลายนะครับผม ปีนี้น้ำหลายนะครับ ปีนี้บ่ได้สูบน้ำใส่นานะครับ เพราะว่าทางไอ้เขื่อนนะครับ เขื่อนเพิ่นก็ปล่อยน้ำลงมานำนะครับ เบิ่งฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับผมพี่น้อง นะครับ ท้องฟ้าสวยงามเลยนะครับผม พาพี่พาน้องนะครับผมมาย่างเลาะทุ่งนะครับผมเบิ่ง อ่า พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ครับ สวยเลยครับผม อันนี้ก็อยู่ อยู่ในเขต เอ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรอยู่นะครับผม แต่ว่ามันอยู่โซนทางนอกนะครับ บ่มีเสียงรถนะครับผมเงียบสงบนะครับ บรรยากาศนี่ครับ ฝั่งทางนี้หญ้าก็สิบ่ค่อยหลายปานใดนะครับผม เนี่ย เพราะว่า อ่า มันมีน้ำนะครับผม มาเร็วๆ เรียกตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมา หึ เรียกตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมา หึ ขอมือดิ ตกไว้ขอมือก่อน เออ ขอมือก่อนเร็วๆตอนนี้แสงก็บ่ค่อยมีแล้วนะครับผม พระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สวยนะครับผม สวยงามนะครับ นี่ครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับผม บรรยากาศ อ่า พระอาทิตย์ตกดินนะครับผม อยู่แถวแถวบ้านผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำเต็มสระเลยนะครับผม ปีนี้ ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลงนะครับ ชมพระ พระอาทิตย์ตกดินนะครับผม ครับ วิวครับ วิวสวยครับผม บรรยากาศดีครับผม ฟังเสียง อ่า เขียดฮ้อง เขียดจะนาฮ้องนะครับผม ยามมื้อแลงนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ